ข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ ส่อย้ายโกเมสปัดสัญญาแมนยูอาจจะเซอร์ไพรส์ซบหนึ่งทีมบิ๊กพรีเมียร์อังกฤษ โดยเดมินเบอร์นะผมสื่อของอังกฤษตีข่าวมาว่าอังเคลโกเมสบอกปัดสัญญาฉบับใหม่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นให้ทั้งที่เจ้าตัวใกล้จะหมดสัญญากับทีมอยู่แล้วขณะที่เชลซีก็มั่นใจว่าใกล้จะได้ตัวโกเมสไปร่วมทัพอีกด้วย โดยอังเคลโกเมสนะผมกองกลางดาวรุ่งของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดที่ยื่นให้นะฮะตามรายงานของเดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังของเมืองโพเด โดยโกเมสคนนี้เป็นดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองจากคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาสักพักหนึ่งแล้วและแข้งวัย สิบเก้า ปีคนนี้ก็ถึงขั้นติดทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีไปแล้วด้วยแต่สัญญาของเขากับทีมนั้นมีผลจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นทำให้อนาคตของเจ้าตัวเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนตลอดช่วงที่ผ่านมาโดยที่โกเมสเคยมีข่าวกับทางบาร์เซโลนาอีกด้วยนะฮะ ทั้งนี้นะผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามที่จะต่อสัญญากับเขามาโดยตลอดและล่าสุดก็เสนอที่จะให้ค่าเหนื่อยเขาสัปดาห์ละ สามหมื่น ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะฮะแต่โกเมสก็ยังปฏิเสธสัญญาล่าสุดที่ทีมเขายื่นให้เพราะเขาอยากได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่แบบต่อเนื่องซึ่งซีซั่นนี้เจ้าตัวก็ได้ลงสนามโดยในเกมระดับทีมชุดใหญ่ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเพียงแค่ หก นัดจากทุกรายการโดยเชื่อกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นหวังว่าจะจับเขาต่อสัญญาอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามสื่อเจ้าเดิมเสริมเพิ่มเติมอีกว่าเชลซีก็เชื่อมาว่าพวกเขาใกล้จะได้ตัวโกเมสคนนี้ไปร่วมทัพด้วยเช่นกันโดยแข้งดาวรุ่งก็เพิ่งจะจ้างเปนี่นะฮะซาฮาฟีเอเจนต์คนดังมาเป็นนายหน้าให้กับเขาและซาฮาฟีก็ได้คุยกับมาริน่ากานอฟสกายาหัวหน้าฝ่ายการเสริมทัพของเชลซีไปแล้วอีกด้วยนะครับ เป็นว่างานนี้นะผมทางโกเมสคนนี้นะฮะก็มีโอกาสที่จะไม่ต่อสัญญากับแมนยูประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับต้องรอดูว่านะผมดีลนี้นะฮะจะเป็นเช่นไรกันต่อไปในอนาคต เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เบอร์บาตอฟตั้งคำถามถึงซานโชหลังมีข่าวจ่อย้ายซบแมนยู โดยทางดิมิทาเบอร์บาตอฟนะผมหัวหอกอารมณ์ศิลปินชาวบัลแกเรียออกมาตั้งคำถามถึงเจดอนซานโชไปอีกฟอร์มร้อนแห่งยุคจากที่มีข่าวจ่อย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเร็วๆนี้ โดยทางดิมิทาเบอร์บาตอฟนะผมหัวหอกอารมณ์ศิลปินชาวบัลแกเรียคนนี้ออกมาตั้งคำถามถึงเจดอนซานโชปีกฟอร์มร้อนของสังกัดเสือเหลืองบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะทีมดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันหลังจากที่มีข่าวจ่อย้ายซบปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลอังกฤษนะฮะจากรายงานของ The Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ที่อ้างมาว่าจากเบ็ดแฟร์นั่นเอง โดยทางดิมิทาเบอร์บาตอฟนะออกมากล่าวมาว่าเจดอนซานโชน่ะเหรอทำผลงานได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะหลังทำไปทั้งหมด สิบสี่ ประตูกับอีก สิบห้า แอสซิสต์ลองนึกภาพดูซิว่าถ้าคุณมีนักเตะที่ทำประตูได้มากมายขนาดนี้และเขายังได้อีก สิบห้า แอสซิสต์นั่นเป็นเพราะเขาเป็นนักเตะที่มีโอกาสและก็พร้อมจะจ่ายบอลให้กับผู้เล่นคนอื่นที่อยู่ตำแหน่งที่ดีกว่าและการตัดสินใจที่เขาย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะมันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดแล้วเพราะทั้งตัวเขาเองเอเจนต์ตลอดจนครอบครัวของเขา ก็รู้ดีว่าเขาดีพอจะลงเล่นที่นั่นได้ เมื่อคุณไม่ได้รับโอกาสนะผมจากที่หนึ่งคุณก็ต้องมองหาโอกาสลงเล่นที่อื่นมันเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาเขากำลังพัฒนาขึ้นจะทำให้ทีมใหญ่หลายทีมนะฮะสนใจในตัวเขาผมไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเขาที่ย้ายไปร่วมทีมไหม โดยซึ่งที่ตอนนี้เขากำลังมีข่าวอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ โดยทางดิมิท่าได้บอกอีกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากนะที่มีการแข่งขันสำหรับทีมแต่ผมมาลองนึกย้อนดูว่าถ้าเขาย้ายไปยังสถานที่แห่งใหม่ที่เขาต้องการลงเล่นทุกนัดแต่การหมุนเวียนนักเตะมันเป็นเรื่องธรรมดาในโลกฟุตบอลไม่มีอะไรรับประกันว่าคุณได้ลงเล่นแบบนี้อย่างนั้นอย่างเสมอนั่นจึงทำให้ผมคิดว่าเขาควรอยู่คู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกต่อไปสักหนึ่งปีเลยนะ แต่ว่างานนี้ทางดิมิท่าเบอร์บาตอฟนะผมก็ยังเป็นห่วงจาดอนซานโชอยู่ว่าจะยังไงกันแน่กับอนาคตของเขากับแมนยูนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เชลซีมั่นใจฉกตัวแข้งแมนยูได้อย่างแน่นอนหลังนักเตะบอกปัดสัญญาฉบับใหม่ เอานะผมเป็นนะฮะเชลซีสโมสรมหาเศรษฐีแห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษเชื่อเลยว่าพวกเขาจะสามารถฉกดาวเตะของแมนยูมาร่วมทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่นักเตะปฏิเสธจะต่อสัญญาฉบับใหม่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด โดยมีรายงานมาว่าเชลซีนั้นเชื่อมาว่าพวกเขาจะสามารถพรากดาวเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างอังเคิลโกเมสมาจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดได้นะฮะโดยสปอร์ตเมลเผยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็โกเมสไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่หลังจากคุยกันมานานร่วมปีและกองกลางวัย สิบเก้า ปีคนนี้จะสามารถย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงสิ้นเดือนหน้า และรายงานจากเดอะมิเรอร์อ้างมาว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษชุดต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเพิ่งจะได้ว่าจ้างปีนี่ซาฮาวีนะฮะให้มาเป็นนายหน้าและก็เชื่อมาว่าเอเจนต์คนดังได้เปิดการเจรจากับมาริน่ากานอฟสกายาหัวหน้าฝ่ายดูแลเรื่องการซื้อขายของเชลซีแล้วโดยรายงานดังกล่าวเผยอีกว่าโกเมสคนนี้ได้ปฏิเสธข้อเสนอฉบับใหม่ที่จะทำให้เขารับค่าเหนื่อย สามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และในขณะที่ทัพปีศาจแดงยังหวังที่จะมัดตัวเขาไว้ด้วยสัญญาฉบับใหม่แต่ตนตั้งแต่เองกลับต้องการการันตีการเล่นในทีมชุดแรกด้วยเหมือนกัน อย่างไรก็ตามผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดนะของทางเชลซีต้องการจะนำโกเมสคนนี้มายังกรุงลอนดอนหลังจากเจ้าตัวเป็นผู้เล่นที่มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งกับการผลักดันแข้งเยาวชนอย่างเมสันเมาท์ฟิกาโยโชมูรีและก็ริสเจมให้ขึ้นมาในทีมชุดใหญ่โดยข่าวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่สปอร์ตเมลเปิดเผยมาว่าเจ้านายใหญ่แห่งโอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะได้กำหนดเส้นตายในการแก้ปัญหาอนาคตของแข้งดาวรุ่งคนนี้ภายในสัปดาห์หน้านั่นเอง โดยโกเมสที่ได้ประเดิมทีมชุดแรกเมื่อตอนอายุ สิบหก ปี และเป็นผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบแปด นะฮะ ได้รับความสนใจจากสโมสรในต่างประเทศหลายทีม รวมทั้งบาร์เซโลนา อินเตอร์มิลาน และก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะ และว่ากันว่าอาร์เซนอลนั้นกำลังจับตาสถานการณ์อยู่อย่างใกล้ชิดเช่นกัน โดยโกเมสเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษชุดอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ที่นำทีมประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด และเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะฮะ เขาเพิ่งบอกว่าอยากจะอยู่และก็คว้าแชมป์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งเขาได้บอกว่าผมเคยเห็นมาหลายปีแล้วการขึ้นมาจากอะคาเดมี่และอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตลอดอาชีพการค้าแข่งของผม เขากล่าวระหว่างการแชทกับ Google Hangout นะฮะทางเว็บไซต์ของสโมสร ซึ่งเขาได้บอกอีกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมต้องการจะทำคว้าแชมป์กับสโมสรนั่นไงนี่นะผมก็เป็นคำพูดของทางโกเมสนะฮะและก็ทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดดูเหมือนว่าจะสนใจพ่อหนูคนนี้จริงๆเลยนะครับผมซึ่งทางโซชาของเรานะฮะก็เตรียมตัวจะปล่อยอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่นั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แข้งเป้าหมายผีเคยทำให้แมนยูอึ้งคาสนามจนโซชาลากไปคุยในอุโมงค์แล้ว โดยห้องเครื่องตัวเก่งนะผมที่เป็นนักเตะในเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ปรับแห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเคยทำให้ปีศาจแดงอึ้งคาสนามโอลด์แทฟฟอร์ดมาแล้วและทำให้โอเลกุนนาร์โซชานะฮะต้องดึงเขาเข้าไปคุยเป็นการส่วนตัวในอุโมงค์ทางเดินเลยทีเดียว โดยมีรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมแล้วจะผลักดันเรื่องการซื้อตัวแจ็คกิลลิชในช่วงซัมเมอร์ทั้งนี้เพลย์เมเกอร์ของแอสตันวิลล่าคนนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลนี้จะทำให้นารุโอมนะฮะผมต้องการที่จะนำตัวเขามาร่วมยังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนั่นเอง และดาวเตะตัวเก่งชาวอังกฤษรายนี้ก็เคยสร้างความประทับใจในโรงละครความฝันมาแล้วด้วยการทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอึ้งไปตามๆกันกับลูกยิงอันยอดเยี่ยมของเขาในพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีรายงานจากทาง Manchester Evening News ที่อ้างมาว่าลูกปั่นโค้งอันสวยสดงดงามที่ทำให้เจ้าตัวนั้นกลายเป็น Man of the Match ในนัดที่สองของทีมที่เสมอกับทางทางแมนยูไปนะฮะสองต่อสอง ทำให้โซชานั้นต้องเข้าไปดึงตัวเขาเข้ามาคุยเป็นการส่วนตัวในอุโมงค์หลังเกมกันเลยทีเดียว ซึ่งต่อมาตัวกิริชก็ยอมรับว่านั่นคือประตูโปรดของเขาและย้ำถึงความฝันของเขาที่จะโลดแล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดสถานที่ที่เขา อาจจะได้ลงเล่นบ่อยกว่านี้ก็เป็นได้เร็วนี้ โดยเขาได้บอกอีกว่านั่นคือประตูที่ผมชอบที่สุดตลอดกาลเลยนะในการยิงประตูที่โอลด์แทฟฟอร์ดผมต้องการเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดมาโดยตลอด ผมเคยเล่นที่นั่นมาก่อนในรอบชิงบอลถ้วยของทีมสำรองแต่มันก็ไม่เหมือนกันจริงๆเลยนะผมไม่รู้ผมปั่นได้โค้งขนาดนั้นยังไงทันทีที่ยิงออกไปรู้เลยว่าบอลจะเสียบสามเหลี่ยมได้อย่างแน่นอนและผมคงจะไม่สามารถยิงได้ดีกว่านี้อีกแล้ว โดยหลังเกมโซชายังรูดซิปปิดปากแน่นกับสื่อเรื่องการย้ายทีมของกิริชแม้ว่าพวกเขาจะสนใจก็ตามทีนะฮะ โดยเขาได้บอกอีกว่าผมไม่สามารถพูดมากเกินไปเกี่ยวกับผู้เล่นทีมอื่นๆว่าพวกเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถถึงระดับไหนหรือเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดหรือไม่ โซชาก็กล่าวต่ออีกว่าแต่เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมครับผมคิดว่าเขายิงเสียบมุมที่ผมยิงได้มาแล้ว สองถึงสาม ครั้งมันเป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมแต่เราควรจะป้องกันให้ดีกว่านี้ทางฝั่งซ้ายแต่เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมและเขาก็เป็นเกมที่ดีมากๆนี่ก็เป็นคำพูดของทางโซชานะผมที่ได้บอกเลยว่าตัวเขานั้นรู้สึกว่านะฮะเห็นลูกยิงของเจ้าหนูแจ็คกิลิชคนนี้แล้วรู้สึกตัวสั่นระทวยไปเลยทีเดียวต้องเดินไปหาเขาแล้วต้องเดินไปบอกเขาว่าเฮ้ยไอ้หนูมาอยู่กับแมนยูดีกว่าไหมประมาณนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวกิลิชคนนี้เนี่ยเขาก็มีใจจะมาอยู่กับแมนยูอยู่แล้วอยู่ที่ว่าทางแมนยูนั้นจะสามารถปิดดีลนี้ได้หรือไม่นะฮะยังไงเราก็ต้องไปรอรับชมแล้วก็รอดูกันนะฮะว่าช่วงไหนที่แมนยูจะปิดดีลแจ็คกิลิชคนนี้ได้เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลย และนี่นะผมก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ